เอาละครับคุณผู้ฟัง คุณศุภจีสุธรรมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เพิ่งประกาศนโยบายสะเทือนวงการเอาข้าวแลกเครื่องบินรบ อื้อหือเดือดครับ เรื่องนี้น่าสนใจทีเดียวครับ เกษตรกรไทยเตรียมเฮ เลิกแข่งปริมาณหันมาขายของแพง ข้าวประณีตสู้ศึกอินเดียเวียดนาม หันมาทำข้าวประณีต บีบมหาอำนาจซื้อข้าวแลกเรือรบ ดึงการบินไทยร่วมวง Barter Trade อันนี้ก็ดูน่าสนใจอีกเช่นกัน ตอนนี้ทำอะไรก็เป็นที่น่าจับตาไปหมดครับคุณศุภจี คลิปนี้เราจะมาคุยเจาะลึกนโยบายนี้กันครับ
อ่า เรื่องนี้พี่น้องเกษตรกรไทยเราเตรียมเฮรับปีใหม่กันได้เลยนะคะ
ใช่ครับ คือต้องบอกก่อนว่าในยุคนี้เนี่ยบริษัทผลิตอาวุธระดับโลกเขาจะยอมเอาข้าวและมันสำปะหลังของเราไปแลกกับเครื่องบินรบกริปเพนหรือเรือฟริเกตจริงๆไหมเนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี สองห้าหกแปด กองทัพอากาศไทยเราเพิ่งเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบินกริปเพน อี เอฟ จำนวน สี่ ลำ จากบริษัทซาบประเทศสวีเดน เป็นวงเงินกว่าหมื่นล้านบาท ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาไม่ได้เอาข้าวเราไปกินเองหรอกครับ แต่ในสัญญามันมีเงื่อนไขว่า ถ้าไทยซื้อเครื่องบินคุณ คุณต้องช่วยไทยกลับด้วย
อ่า แล้วเขาช่วยเรายังไงคะ
นี่แหละคือไพ่เด็ดของคุณศุภจี คือเขาใช้ระบบ Trade Plus คือบีบให้สวีเดนต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เราต้องมาช่วยพัฒนาสินค้านวัตกรรมเกษตรของเรา หรือช่วยหาตลาดให้ข้าวเราไปขายในยุโรป ไม่ใช่การเอาของแลกของตรงๆ แต่นี่มันเป็นการแลกผลประโยชน์ครับ ซึ่งดีลนี้ถือว่าเรา win นะ เพราะสวีเดนเขายอมเซ็นสัญญา Offset Package นี้เพื่อให้ได้ขายของให้เรา สรุปคือไม่ใช่ขายฝันเกษตรกรครับ แต่มันคือการเล่นเกมระดับโลกที่ซับซ้อนกว่าก็แค่นั้นเองครับ
แล้วที่บอกว่าไทยเราแพ้เวียดนามกับอินเดียเรื่องปริมาณส่งออกข้าว แล้วจะหันมาทำข้าวประณีตแทนเนี่ยค่ะ สรุปยังไงคะ
คืออันนี้ต้องยอมรับความจริงครับว่าปี สองห้าหกแปด นี้ไทยเราร่วงมาอยู่อันดับ สาม จริงๆ ตามหลังอินเดียที่เป็นเบอร์ หนึ่ง และเวียดนามที่แซงเราไปเป็นเบอร์ สอง เพราะอะไรรู้ไหมล่ะครับ เพราะเวียดนามเขาพัฒนาข้าวพื้นนุ่มที่ราคาถูกกว่าเรา แถมผลผลิตต่อไร่เขาสูงกว่าเราเยอะเขาปลูกได้ปีละหลายรอบของเราต้นทุนสูงกว่า จะไปแข่งขายของถูกกับเขา เราก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊งครับ การที่คุณศุภจีประกาศทำข้าวประณีตหรือ premium rice เนี่ยไม่ใช่การยกธงขาวนะ แต่เป็นการหนีตายไปสู่ที่สูงกว่าต่างหาก
หนีไปที่สูงกว่ายังไงคะ
ก็เหมือนเราเลิกแข่งขายเสื้อโหลตัวละร้อยแล้วหันมาตัดสูทตัวละหมื่นขายแทนไงแหละครับ เราสู้ปริมาณไม่ได้ เราก็ต้องสู้ด้วยคุณภาพและ story เพราะไม่งั้นชาวนาไทยตายหมู่แน่นอนครับ เพราะนี่คือการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่การยอมแพ้คือและขืนสู้แบบเดิม มีจะเจ็บตัว ส่วนนโยบาย barter trade หรือเอาของแลกเนี่ยในทางปฏิบัติอำนาจต่อรองของไทยเรามีมากพอที่จะไปบีบมหาอำนาจให้ซื้อข้าวแลกอาวุธได้จริงไหมเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราถือไพ่อะไรอยู่ ถ้าไพ่ในมือเราคือเงินงบประมาณ เราต้องเข้าใจนะว่าตลาดอาวุธโลกเนี่ยคนขายมีเยอะแต่คนมีตังค์ซื้อจริง ๆ มีน้อย ไทยเราถือว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่นะครับ อีกอย่างกองทัพไทยเรามีการจัดซื้อต่อเนื่อง อย่างดีลเครื่องบินรบเนี่ยมูลค่าเป็นหมื่นล้าน ใครๆก็อยากได้เงินก้อนนี้ ทั้งอเมริกา ทั้งสวีเดน ทั้งจีน ก็ต่างวิ่งเข้าหาเรากันให้ควักนี่แหละครับคืออำนาจต่อรองของเรา ซึ่งบริษัทอาวุธพวกนี้เขาก็อยากขายของ สุดท้ายเขาก็ต้องยอมหาทางช่วยระบายสินค้าให้เรา หรือไปดีลกับ partner ของเขามาซื้อของไทยเพื่อให้ปิดการขายได้ สรุปคือเรามีอำนาจพอถ้าเราเคี่ยวมากพอ และไม่ยอมอ่อนข้อให้เขาครับ
ก็จริงนะคะ
แล้วเรื่องที่ว่าผลักดันให้ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งเครื่องบินรบและเรือรบ โดยอ้างความเข้มแข็งของกองทัพในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ มันจำเป็นเร่งด่วนจริงๆไหม กับเรื่องที่คนบางกลุ่มมองว่าเอาเงินไปช่วยคนจนดีกว่าไหมเนี่ยครับ โอ้โห คือถ้าจำข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนได้เนี่ยครับ เดือนธันวาคมปี ส องห้าหกแปด ที่เนิน สามห้าศูนย์ ชายแดนไทยกัมพูชาเขมรยิงถล่มใส่ทหารไทยเราก่อน
ใช่เลยค่ะ
คือโลกใบนี้มันไม่ได้สวยงาม อีกอย่างความอ่อนแอ คือเหยื่อของความก้าวร้าว ถ้ากองทัพเราไม่แข็งกริปเพนเราไม่พร้อม เขาไม่เกรงใจเราหรอกครับ ดูอย่างเนิน สามห้าศูนย์ สิ พอเราเอากริปเพนขึ้นบินหน่อย เสียงปืนฝั่งนู้นเงียบกริบเลย การซื้ออาวุธไม่ใช่แค่เอามาจอดโชว์ แต่มันคือการซื้อความสงบสุขครับ แล้วยิ่งนโยบายคุณศุภจีที่บอกว่า ซื้อแล้วได้ขายข้าวด้วย มันก็ยิ่งสมเหตุสมผลครับ
ชัดเจนเลยค่ะ
ส่วนเรื่องข้าวสายพันธุ์ท้องถิ่นชื่อแปลกๆ อย่างพญาลืมแกง หรือหอมหัวบอนเนี่ยมันมีศักยภาพผลิตระดับอุตสาหกรรมส่งออกได้จริงไหม อันนี้ต้องพูดกันตามตรงแบบไม่อวยครับว่าข้าวพวกนี้คือของดีจริง อย่างข้าวไร่หอมหัวบอนของจังหวัดกระบี่เนี่ยกลิ่นมันหอมเหมือนเผือกหอมทะลุหม้อเลยครับ ส่วนพญาลืมแกงของเมืองเลย นี่ก็นุ่มจนลืมกินกับข้าวสมชื่อเลยแหละครับ
อือหือ
แต่ว่าปัญหาคือปริมาณครับ พื้นที่ปลูกข้าวหอมหัวบอนเนี่ยมีแค่ประมาณ สามพันห้าร้อย ไร่เท่านั้น ผลิตได้นิดเดียว จะให้มาปลูกเป็นแสนเป็นล้านตันเหมือนข้าวขาวเพื่อส่งออกไปเลี้ยงคนทั้งโลกเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะมันปลูกยากกว่า แถมต้องดูแลดีกว่า ถ้าถามว่าแย่ไหมเนี่ยครับ ต้องบอกเลยว่าไม่แย่ แต่มันต้องวางตำแหน่งให้ถูก มันไม่ใช่สินค้า mass market แต่มันคือสินค้า niche market ระดับพรีเมียม เหมือนเราขายไวน์หรู ไม่ใช่ขายน้ำเปล่า เราต้องขายแพงๆ ให้เศรษฐีกินครับ คือสร้างรายได้มหาศาลจากปริมาณน้อยๆ นี่แหละคือยุทธศาสตร์ข้าวประณีตที่ถูกต้อง ไม่ใช่เน้นปริมาณ แต่เน้นมูลค่าครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องเงินที่ชาวนารอคอย การแจกเงินสนับสนุนปลูกพืชหลังนา สองพัน บาทต่อไร่เนี่ยมันยังไงคะ
เรื่องนี้ต้องขยายความให้พี่น้องชาวนาเข้าใจชัดๆนะครับ เดี๋ยวจะสับสน เพราะตอนแรกมีข่าวลือว่าจะได้ไร่ละ สองพัน บาทใช่ไหมล่ะครับ แต่ล่าสุดมติคณะรัฐมนตรีออกมาแล้วครับสำหรับค่าเก็บเกี่ยว หรือเงินช่วยเหลือชาวนาปกติปี สองห้าหกแปดถึงหกเก้า เนี่ยสรุปอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งพัน บาทครับ ไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือน หรือสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท
อ้าว เหลือพันเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ คืองบมันตึงมือ แต่ว่าไอ้ตัวเลข สองพัน บาทต่อไร่ที่ถามมาเนี่ย มันคือโครงการใหม่ คือโครงการส่งเสริมปลูกพืชหลังนา รัฐเขาบอกว่า ถ้าลุงป้าน้าอาเลิกทำนาปลัง แล้วหันไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หรือถั่วเหลืองแทน รัฐจะให้ช่วยไร่ละ สองพัน บาท คือจ้างให้เลิกปลูกข้าวครับถ้าถามว่ายั่งยืนไหม ถ้ามองระยะยาวมันดีกว่าแจกเฉยๆนะ เพราะมันช่วยลดปริมาณข้าวล้นตลาดทำให้ราคาข้าวหลักดีขึ้น แล้วเราก็ไม่ต้องนำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศด้วย แต่มันจะเป็นแค่ประชานิยมทันที ถ้ารัฐบาลหาตลาดให้ไม่ได้ แล้วปล่อยให้เกษตรกรปลูกทิ้งปลูกขว้างครับ
นั่นสิคะ
ต่อมาเนี่ยครับถ้าถามว่ารัฐบาลไปบังคับเขาต้องซื้อของไทยกลับไปบ้างแบบนี้ จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแย่ลงไหม หรือทำให้ราคาอาวุธแพงขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาบวกราคาเพิ่ม คือนักวิชาการเขาเผยว่าบริษัทอาวุธเนี่ยอาจจะบวกค่าความเสี่ยงเพิ่มเข้าไป เพราะเขาต้องมาวุ่นวายขายของให้เรา แต่ ถ้าเทียบกับผลประโยชน์ที่เราได้กลับมาทั้งเทคโนโลยี ทั้งการจ้างงานในประเทศมันคุ้มกว่า แล้วส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยครับบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวประเทศมหาอำนาจเขาชินกับเรื่องพวกนี้แล้ว เพราะอเมริกาก็ทำฝรั่งเศสก็ทำใครๆก็ทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ชาติตัวเอง ถ้าเราไม่ทำสิครับแปลกเผลอๆหลอกขายของเราอีก แล้วการที่เรามีเงื่อนไขเยอะ แสดงว่าเรารู้ทัน และรักษาผลประโยชน์ชาติครับเขาจะเกรงใจเรามากขึ้นด้วยซ้ำ
จริงค่ะ แล้วเรื่องโครงการนำร่องแค่ สองร้อย ชุมชน จะขยายผลทันกินเหรอคะ ชาวนาเดือดร้อนทั้งประเทศกว่าจะทั่วถึงไม่แย่หมดก่อนเหรอคะ
อันนี้ก็เห็นด้วยเลย แต่ว่าก็ต้องเข้าใจคุณศุภจีกันหน่อย แกเพิ่งมารับตำแหน่งไม่นาน จะให้ปูพรมทีเดียวงบประมาณคงระเบิด แกเลยต้องทำเป็น sandbox หรือพื้นที่ทดลองก่อน ถ้า สองร้อย ชุมชนนี้ทำแล้วรวยจริง เดี๋ยวชุมชนอื่นเขาจะทำตามเองครับ แต่รัฐบาลเองก็ต้องเร่ง speed จะมาต้วมเตี้ยมไม่ได้ ชาวนาเขาหนี้สินท่วมหัว รอไม่ได้ครับ
ใช่เลยค่ะ
ส่วนที่รัฐบอกว่าจะหาตลาดให้สำหรับพืชหลังนาหนึ่งล้านไร่ นี่คือจุดตายของโครงการเลยครับ ถ้าบอกให้เขาปลูกแล้วไม่มีคนซื้อ นี่คือนรกแตก แต่รอบนี้ดูเหมือนจะมีการทำการบ้านมาดีหน่อย ตรงที่เขาเน้นพืชที่ขาดแคลน อย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย โรงงานอาหารสัตว์ในไทยต้องการปีละเป็นล้านตัน แต่เราผลิตไม่พอต้องนำเข้า เขาเลยกล้าส่งเสริมครับ
อ๋อ คือมีคนรอซื้ออยู่แล้วสินะคะ
ใช่ครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือพ่อค้าคนกลางจะมากดราคาหรือเปล่า รัฐบาลต้องทำหน้าที่เป็นเซลส์แมน ต้องมีสัญญาประกันราคารับซื้อขั้นต่ำให้ชัดเจน ไม่ใช่ปล่อยลอยแพ ถ้าทำได้จริงก็จะไม่ซ้ำรอยเดิมครับ แต่ต้องจับตาดูตอนเก็บเกี่ยวปีหน้าครับ ว่าโรงงานจะรับซื้อจริงตามราคาคุยไหม
อ่า
ส่วนการดึงการบินไทยเข้ามาร่วมก๊วน Barter Trade เพื่อซื้อเครื่องบินพาณิชย์เนี่ย การบินไทยเพิ่งฟื้นไข้มาหมาดๆ จะเป็นการสร้างภาระให้เขาหรือเปล่าเนี่ยครับ อันนี้ต้องฟังคุณชัยเอี่ยมสิริ ซี อี โอ การบินไทยเขาออกมาพูดชัดเจนเลยเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด วันที่การบินไทยกลับเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์วันแรกว่าการซื้อเครื่องบินใหม่ แปดสิบ ลำของเขาเนี่ยเป็นเรื่องของธุรกิจล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับการเมือง
อ้าว สรุปเขาไม่ได้จะเอาไปแลกข้าวเหรอคะ
คือทางการบินไทยเขายืนยันว่าเขาต้องซื้อเพราะเครื่องบินเก่ามันไม่ไหวแล้ว และเขาต้องรีบจองคิวผลิตกับ Boeing และ Airbus ไม่งั้นรออีก สิบ ปี เขากลัวว่าถ้ารัฐบาลเอาเงื่อนไขแลกข้าวไปใส่ยึกยักยึกยักเดี๋ยวดีลจะล่มหรือได้เครื่องช้าครับ เขาเลยขอบินเดี่ยวในเรื่องนี้ สรุปคือภาครัฐอยากให้ช่วย แต่เอกชน ซึ่งตอนนี้การบินไทยสถานะเกือบเป็นเอกชนแล้วเนี่ยเขาก็ห่วงกำไรขาดทุนของเขามากกว่ามันเลยอาจจะเป็นหนังคนละม้วนกันอยู่ครับเรื่องนี้ต้องดูว่าคุณศุภจีจะกล่อมการบินไทยสำเร็จไหม
รอลุ้นตามเลยค่ะ
สรุปแล้วนโยบายนี้มีทั้งโอกาสและความท้าทายครับ ข้าวแลกอาวุธยุคใหม่ไม่ใช่การหาบข้าวไปแลกปืน แต่คือการใช้สมองใช้กลยุทธ์การค้ามาสร้างแต้มต่อให้ประเทศ วันนี้เราเห็นแล้วว่าไทยเราสู้ได้ ถ้าเรากล้าเปลี่ยนและที่สำคัญกองทัพต้องแข็งแรง เศรษฐกิจต้องแข็งแรง เราถึงจะยืนบนเวทีโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ